Papa! Papa, he hit me! Papa, he hit me! Punch me!
เฮ้ยแก เจอกันรอบสองวันเอ็ก
Shedletsky
ฉันจะต้องแบนแกให้ได้เลย เอื้อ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  เฮ้ยเอื้อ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 กัดกัดกัดเอื้อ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 โอ้ยลบ เอื้อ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 
โอ้โหการทำแบบนี้แหละมันไม่มีประโยชน์เลย
รอบนี้ฉันเป็นพวกเว้ย
เอาละเอาแม็กอินฟิชั่นไปกิน
ไม่เอาจริง
ไ
ทีเดสจริง
ไว้เจอกันใหม่นะ
แล้วเนี่ย
รู้สึก
รถท่าน Shedletsky ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจัดการ ว้าว
ฉันจะชุบชีวิตพวกแกขึ้นมาเองพวกน้อง
ฉันไม่คิดว่าดาบเพียงเล่มเดียวนั้นจะสามารถทำให้ฉันรอดได้หรอกนะ แต่ถ้าเป็นดาบพวกนี้ ฉันสามารถทำได้แน่นอน
ตอนนั้น
มันจบลงแล้วล่ะ ผมบอกแล้วให้อ่านคำเตือน คุณสมองไหลแน่นอนเนี่ยเละเป็นขี้แน่นอนเลยพวกคุณเนี่ย ขนาดคนพากย์มันยังคลิ้นเลยเอ้ย